ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ rip golden วันนี้ก็จะมารีวิวผลเสือ เมื่อวานก็มีขายอยู่ เช็คก่อนวันนี้มีอะไรขายบ้าง เอ้ย ยังไม่มีเลย เอ้ย รออีก 13 นาที รออีก 13 นาที สกิลหนึ่ง กูเห็นแล้วกูไม่กล้าออกไปเลย ที่นี่ไม่อยู่โลกสามชัวร์ สกิลหนึ่ง Finger Revolver จะเป็นสี่พัน อุ้ยแรงอยู่นะ เป็นการใช้ลมในการโจมตีจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยไฟ สกิลสอง ไปลิงคิงคิก ลูกเตะวายอยู่นั่นแหละ ปัง เฮ้ยมันเหล็กอะ อ่ะ สกิลสาม ตัวล่องหน คิวเลน ปัง แรงอยู่นะเราจะได้ สกิลเคลื่อนที่ สกิล F Body Figure ทำ damage ด้วย ก็ต่อย มึงอย่ามาห้าวเดี๋ยวมึงเจอกูตบ แปลงร่างเป็นไอรอนแมน มาผลเสือ สกิลแปลงร่างที่ปกติ คลิกสามครั้งจะ คลิกครั้งที่หนึ่งเป็นการต่อย คลิกสองเป็นการต่อย คลิกครั้งที่สามเป็นการ สกิลหนึ่ง มี5,000 damage เลยเหรอ ได้อยู่นะ สกิลสอง เหมือนเดิม สกิลสาม โอ้ แค่ตัวติดไฟเฉยๆ ฟิกเกอร์บอดี้ ใช้ได้ เสือ 2 นาที ทำยังไง มาไหนก็ไหนละ ไปไหนของมัน มา งั้นแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ